สวัสดีครับ ที่นี่คือสวนเทียนคูณนะครับ เป็นไร่นาสวนผสมนะครับ เกษตรนะครับ ปลูกมะพร้าวสามร้อยต้นนะครับ แล้วก็ปลูกพืชอย่างอื่นอีกหลายอย่างนะครับ มะม่วง แล้วก็พวกขนุนอะไรประมาณนี้ครับ เราก็มีมะพร้าวนะครับสามร้อยต้น มีร้านอาหาร ร้านกาแฟนะครับ แล้วก็โฮมสเตย์ได้นะครับ ที่เรามีอยู่ แล้วก็มีสนามฟุตบอลนะครับ ขนาดเจ็ดคนนะครับ สวนมะพร้าวเราอยู่บ้านโนนประดู่ตำบลพะงาดอำเภอขามสะแกแสงนะครับสวนเทียนคูณนะครับ ว่างๆขอเชิญเพื่อนๆทุกคนมาเยี่ยมชมสวนเราเด้อวิมานบนดินสวรรค์ในโคก สวนเทียนคูณ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้มะพร้าวเราก็เริ่มออกลูกแล้วนะครับ มะพร้าวเราจะรสชาติจะหวานหอมอร่อยนะครับ จะได้กินใบเตยด้วยนะครับ เวลากินเข้าไปนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมได้นะครับ เราเจอกันที่สวนเทียนคูณเด้อสวัสดีครับ